หนึ่งข้าวล้างถ้วยโอ้ยข้าวเหนียวเลยนี่ทุกคนข้าวเหนียวเธอ,กกอนนะเก็บความรักไม่ไว้เพราะเธออยากมีฉันอยู่แต่ความเป็นจริงปัญหาใ้าาใทุกอย่างใจแทรกสลาย โอ้ยห้องเพลงเนาะแม่บอกว่าบ่ต้องห้องเพลงยู่เเหินครัวได้จะได้พ่ดเท้าทุกคนแม่ขรดบอกว่าบ่ต้องไปห้าห้องเพลงยู่เเหอนครัวได้กินข้าวบ่ต้องห้องเพลงสิได้พ่ดเท้าแมวก็บกให้ห้องเพลงจะได้พูดเท้าพาเส็ต,ตไปใส่แล้วคนว่าเมนไฝสิไหม้เหินแลวได้นานนี่เนาะ ไฟนึ่งข้าวอันนี้นึ่งข้าวน,นี่เอาซเซ็โต๊ะแต่ความเป็นจริงทุกอย่างแทบสลา เลี้ยงข้าวไผ่เลี้ยงข้าวติ่มเงข้าวอสัเอาหมียังเอาไ่โหกกลั่นเน้ำว่าอู้ไปตะไบเนาะคักค่ะคค่ว่าอู้สมพรไปจะได้บุญเราไปเลี้ยงข้าวเขา ไม่ต้องเกรงใจใช่ไหมคะไม่ต้องเกรงใจใช่ไหมเต็มที่เลยไม่เมาไม่ับไม่ใช่ใชละอันนี้ไม่ใช่ละโมเมนละกินมุกกระทาล่าสุดเมือ่อใดฮะกินมุกกระทาล่าสุดเมื่อไร ซ้อมผักกูดเฮ็ดเฮ็ดเดียวกินแรงเนาะเอาผักกูดมาเฮ็ดพักกินอันนี้เขาเอิ์นผักกูดเขียวผักกุ้ดน้ำเออผักกูดน้วะผักกูดเขียวผักกู้ดนะฮะแล้วแต่เโคเชิญว่ะเฮ็ดพักกินเนาะผัดไข่แดงผัดแบบคล้ายๆผัดผักบุ้งเลยทุกคนแต่ว่าติดแค่ว่ามันเป็นผักกูดนี่เดี๋ยวให้เบิ้งปุ๊บนี่ติดแค่ว่าแบบมันเป็นแบบผักกูดเห็นปะ มันจะเป็นกุดยกุ้ยงงงสิน่ะอู้ยเต็ดเต๊ะต้มลวกเจ้ากะปีกับแซ่บเลยนี่แมนต้มลวกเจ้ากะปีนี่แซ่บป้าเบิ่งมะกรวยอีพอนาะเบิ่งเพิ่นมะหอยอีพ่อมะกรวยมะหอยเบิ่งเพิ่นกำลังเบิ่งข้าวได้สเต็ปเพิ่นในแต่ละมือแกเครื่องไว้ทอดเสื้อเลย ทอเสื้อกับสเตปเพินละอีแม่ก็นั่งเฝ้าทางเฝ้าผัวงเฝ้าผัวฟังข้าวฝังข้าวสไตล์พอสุ่มซักน่า่นักเลง่ยย่นัเลง่พอตัวเองมกซมาชื้อีแม่ข้าวเนาะอืออีแม่ข้าวขึ้นก ตลอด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 แม่คลดลมมุขขานีครูอย่รี่แม่คุณล,ลดลมไปหนาลดลมคือค่าบวมเลยเน่าขึ้นมาเลยโอ้ค่าบวมเลยแม่ครูเอ้ยลดลมบรรยากาศเือเทาดีๆีเนาะแบบมันอยู่ถึงแบบอยู่ผู้ินะแบบ็คไฮเบิ้งไทเกอร์ไทกี้ ไฮเกอร์เอ้ยไฮเกอร์ดิยิงอะสปีดคนวะไอาจะเป็นค่ะูกไฮเกอร์นมากินขนมขนาด เขาก็บอกสิสุกละปล้าไปทรัพย์บสิบุญแล้วมาค่ะเดี๋ยวเฮาสิมเบิ่งให้เขากันเนาะปีนเข้าเรวแบบอย่างบอสงานสิปีนเองปีนเข้าไปมาค่ะปีนให้เขากันเออเมื่อยด้หาเงินนี่ แต่ก็สนุกดีค่ะ Stay <Okay. S 1> with me <c oughs> มาอ้อันปีนจะใส่เด็กอยู่ในวงเลยลืมเลย <c oughs> เอานี่ยเปียกเปียก มันเอาดนนี่ลูกอือพ่อมากับคําโน้บ่พ่อตาลนานมาสิเข้าเอาเบอน้อยนี่เด้อบ่5,000เบิ่ด2,000เบิ่ดเลยแม่ใส่บ้าน่มาด้สิเขาด้ลูกบ่าสิบ่สิเขาทํานแม่เฮ็ดลนั่น แม่นี่ว่าข้ามเลยหิวยงให้ทิ้งอ่อนซุ่เอ้ยสะอ่อนใส่ปลาบ่ต้องมากดกล้องไอ้ตุกเด้อไอ้ตุกถ่ายคลิปอยู่เด้อหฮะแม่ข้อเบียดตาอุ้ยกด๊กไป บัหมูตื่นเลยเดี๋ยวเอาหมูตื่นัปเลยป้ามกเพ็ดในซื้อมาหาได้เนี่ยต้อบมกเพ็ดงามแทง้างามมาส่มาเอาตำเจ้ากับปีบนะทุกคนบมกเพ็ดไร่นะหมเนาะสองสี่หกเจ็ดแปดหน่วยแทมให้แทมให้หน่อยหน,หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้ 7, 8, แทนให้แดงดนี้ ใส่เดีเ๋ยวหอมมาต่ำเจ้ากะปีกันทุกคนอันดับแรกหารอาแซงเพชรลงไปแล้วเนาะอุ้ยลืมบ่วงหอาต้องใส่เอาต้องมีบ่วงเข้านี่อ้อมเหมือนจังหน่อยอแม่ใส่กะปีไปค่ะบา,เาง,ง,งเพชรเขาน้ามงามไหมแม่งเพชรซื้อมาจากโลแม่เครื่องโหลด ว้าขึ้นรูปนี่เขาได้นี่น้ำพริกกระปรงกระปิก็ใส่กระเทียมไปค่ะน้ำตาลใส่น้ำตาลป้ามิ๊ ต็งหัวเฮานี vale> ่เบ็ดใหญ่ๆว้าน้ําตาลของกับมีหมดหลายๆมีักนาวยู่บมเ โอเคส่วนให้นี่คาสซิคนี้เขาต้องโซเอลเพราะมันจะงาม แบลนกซ์ซ์ม yeah. ยังพอด้เสียบใส่ยิ่งเธอเป็นเหมือนเป็นชนิดยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปเลยถ้าวีเคาแล้ได้นี่บางหนาว่ามีแม่กำลังไปซ่อมบางหนาาให้อ้อมีจักน้อยซะไห้จักหน่อย เขาใช้ซองแอบว่าแอบเดียวเดียวก็ได้ไปกินอะไว่ากินข้าเจ้าดีอเขากินข้าวนี่ยอกเขาดออมันกดเขาบรจักอเขามันแบบมันเกล็ดอันมันไล่หล ให้ใกล้ใกล้ขาอยู่นี่หรอโนไปนี่ฮอตบอส้ี่จะ,ปะเป็นตัวไก่ไก่หมดแล้วหรอไก่บอกตายานเสียงกูกประกาเข่าเอาหอหนึ่งเะนะได้ละ เป็นข้าเขาใจเปล่าปิดตาไม่เ เองซื้อว่าเฮือนเหาน่าบรรยากาศมุมนี้นะโคตรงามเลยตอนนตอนไฟบไมเลฮะตอนไฟ,ไฟ,ไฟไม,ไมไตอนไฟโบไม้เหรอนึกว่าตอนไฟไม้ให้งามเลย เลยพี่น่ะฮะ กแมามาก้วมะนาวมาจากไซบ่เรโอ้ไทคเกอร์นมาม่านี่เนะ นี่ต่ำครัวพักกูดเนาะนบวชผิดกระปิน้นน้อยนึงจังห้อมแล้วดูดีหอ้องอะไรครัวกับปีนอะ่ะกินคุงเลย,ยก่อนแนยก่อนแน่ห้อมเกมก่อนแล้วซีดงสุดนะเกมเลย ามกเสื <t od em |ms|> ้อก <m> <ana> ันงาไปทุก <ers> <rawd> ิางเื้อปลาสลมจ้าจ้าจ้าไปไม่ห้องกันแล้วใช่ไหะน่ะมาดมงตุกแงบอมืองพนรันเองว่ะโซงรันเอกว่ะฮะน่ะรันเอุกิงเออโมันหนักโงมันหนักอ่มันก็เป็นสไตล์มันเนาะมันนักโซแต่มันโลดเนาะหญ่ผู้ใหญ่กันเนาะโอโตะโอโตจันไถเกอผู้ใหญ่ขึ้นแล้ว ข้อ79หัวจามเฮ้ยเชิข้าเจ้าว่าขาบบจามาบบแซ่ไปบอกไอ้พีนะาข้นนไักนานเองากองา มานนี้เอานนี้มาไอ้เบ bueno, ิ่งดุเอาเสมาโจเอ้ยจจริงจริงจจริงจริงจัดเอ้ยโชว์ห้อีกน่ะโชว์ห้าคนแล้วตอนนี้อะโตอะโตเด็กไปตุกพี่เด็ก้ยตุ๊กน่าลบไอ้ตุ๊กบองเจอะมือไอ้ตุ๊กไปห้าอ่าละมามูจีวัยตุ๊กไม่ใช่ตุ๊กป่าเลย ุูน่ะมืดแลุ้กไปหาเด้อมืดแด้ทตุกไปหายม่ยัง้วากมา้วเนาเลยมือาวนี่มันมายืดดมเข้าวิ้้มือาวนี่มันมายืดดมเข้าหลักท่านมีแล้วลักท่านมีอีกเนี่ยอพัดพัก มันคือลอดแถวบงดงส่งพ่อมันคือลอดแถวว่าคือบอกบินโนเขน่ารัสุดเอยคือลอดแถวบน้องไพ่บ่กแวาห้ออหามก้ตุ๊ห้ามแก้มตุ๊กไลัดทุกไล่บ่อือว้าวอันนี้เป็นผัดผักกุดผักผักกุดเขียวนะคะ มอแล้วมอแล้วมีปลาไปแล้วอาชีพชาส่นามันเนาะขาวีทอดกระดูกหมูมุบว้าวอืม ันนี้คือกระดูกหมูที่ขสีทอดงสอินมอืออ่มือปดนมืออื่นมืออื่นมืออื่นนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่อยู่วัดพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าววัดเราจะไปฝากท้องที่วัดกันนะคะ อ่ะทาเพิ่งต่อลงอย่าเพึ่งเอาลงยังบอกแล้วมันยังโบ้ฮ้อนเที่ยงเสื้อเที่ยงตุ๊กตารอเดี๋ยวเดี๋ยวหอทามันให้มันนั่นนี่เวลาทาต่งกงนี่โคตรดีเลยทั้งยังยากๆนะเมนจะสีตั้งจะใส่ที่ยู่แล้วก็สีตั้ง ลืมไปไว่าอยู่นีู่กาแต่เปิดอนไรอยู่าบาลูทาก้าอะไรอ,อ,อะไรวะ VPN าก <L 1. S 1> ือบเออวียังบุลืมได้และเอาลงเลยค่ะวะอเออระวังออกยานที่กันแห่งยานน้ำมัน อันนี้อยู่อันนี้ซื้ออยู่อ่ะฮันวะซื้ออันนี้เท่าไรนี่ไม่ค่่ใช่สายอันนี้อันนี้เท่า,าโลบอ่ะลม่ใชาอันนี้วะที่ที่มาลูกไฟแต่ไม่ไมีบมมวมวัดซอยซอยต้นเดียวมือมือไปตลาดเนาะไปซื้อของซื้อ,อกินเฉตืนะ่นเลยเนาะว้าว

สิ้นแห้งแล้วพอมีกินไม่ได้กินเดือเลยอาไ้าอาาน้ำเพชรคั่วย,ยังบุตามันอมน้ำมันไว้วงเป็นวงกลมเลยแล,แล้วเราเอาใไปิกมาแล้วมันแตกปุ๊บคนหนึ่งดีเดียบดซึกงหัวบดซึกนา้าซึกแค้นซึ้งงงแบบว่าห้อนหอนแล้วแบบมันอมแบบมันอมเป็นวงกลมไวนะ้น่ะ เอ้ยเพื่อนอันนั้นเพื่อนปั้นแบบว่าแป้งแล้วแบบว่าทีแรกเพื่อนเอาไอ้เอามากมากมันฝรั่งเอียงสินะเออไปอันทอดแล้วเลือกแป้งอ่าแบบมันเลือแป้งอ่ะนะคนสุดแป้งเนาะแล้วเพื่อนเราเพื่อนก็เอาแป้งเาไปทอดแล้วมันเป็นฟูวงเอิ้นวงกลมแบบมันก็แตกวันนี้แต่คุณมาแตกโคตรแห้งเลยน้ำมันกระจายเลยนะ เธอเพียงค่าชีวิตจนจนอย่อางเราแซ่บปะขะเออสุกแล้วตั้งมาแล้วเดี๋ยวเจะถือรางลูกเป็นเดี๋ยวได้แล้วเพโอเนี่ยนั่นบอก

อ๋อนี o, ì, um, uh. uh. ่ที่คมูงป่า่ที่โคมูที่โคมูธรรมดาเอา่อ่ะด้าอันเาสามล้านแแสนนงจับี่บอกเอจีด้ใครคินอสงสารอะนแ่บ้ามีเงินเรื่่ 干的可好了。嗯 <laughs> <laughs>